ฉ่ำมาก ไม่รู้ก็คือก็คือสนิทหรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ มันมันก็อยู่อาจจะอยู่ที่แบบดุลพินิจของแต่ละคนหรือเปล่าคำว่าเพื่อนของเราอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นที่เราแบบเข้าใจผิดเองหรือเปล่าว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ เราก็ คือนึกออกปะว่าแฟนเก่าเราทั้งคู่เขาเป็นเพื่อนสนิทกันที่คบกันมาสิบกว่าปีแล้วเขาสนิทกันมากเขาเจอกันบ่อยมากแล้วเราก็เลยเหมือนมีโอกาสได้เจอกันเพราะเหมือนเราก็แบบเออเหมือนเป็นแบบเออฝั่งแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ อืมก็เลยไป hang out กันไปแบบ เที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม <laughs> ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะแค่เราหรือเปล่าที่สนิทอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็นับเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็ยังชวนกันไปดื่มไป drink ชวนกันไปตีแบดชวนกันลดน้ำหนักชวนกันไปร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ ก็ก็ ก็อาจจะ ก็อาจจะอยู่ที่ดุลพินิจแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างนี้ดีกว่าเราเราเราก็ ไม่ไม่ว่ากันเข้าใจได้อืมนั่นแหละไปเปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องอื่นคุยเรื่องอื่น เฮ้ย อะไรคะ ขายของต่อดีกว่าถ้างั้นไม่รู้จะพูดอะไรละขายของต่อดีกว่าอันนี้โปรไบโอติกนะคะทุกคน โปรไบโอติกนะคะทุกคน